ส่วนความคืบหน้านะครับในการดำเนินคดีกับพระธัมมชโย โดยคุณขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนสามนะครับบอกว่าทางอัยการกำลังประสานข้อมูลกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ให้สอบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในบางประเด็น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้มีพยานหลักฐานบางอย่างที่ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายได้ ซึ่งตามอำนาจหน้าที่นะครับ ดี เอส ไอ ก็ต้องพยายามนำตัวผู้ถูกออกหมายจับเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายให้ได้ แต่ก็ย้ำนะครับว่าการมอบตัวเป็นทางออกที่ดีที่สุดกับผู้ต้องหาที่จะได้รับการพิจารณาประกันตัว แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับในการนำหลักฐานเข้าต่อสู้ในคดี โดยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอพิจารณาสั่งฟ้องคดีนะครับหรือไม่ของทางอัยการ ซึ่งในฝั่งของพนักงานสอบสวนเองเขาก็ยังคงประชุมร่วมกันนะครับมีการประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ก็คือประสานกับปปงตลอดนะครับเพื่อที่จะติดตามทรัพย์สินให้ได้มากที่สุด ซึ่งปปงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ เพื่อสำรวจทรัพย์สินที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงครับ
ค่ะก็ชี้แจงมานะคะบอกว่ายังคงพยายามตามหาหลักฐานเพิ่มเติมในบางประเด็นจะได้ได้หลักฐานที่ครอบคลุมแล้วก็รัดกุมมากที่สุดนะคะ